ขอเจริญพรทุกท่าน หวังว่าทุกท่านนะสุขสบายดีนะ ตอนนี้ ทุกท่านก็ทราบดีแล้วว่า สถานการณ์ตอนนี้ นะ มันเต็มไปด้วยไวรัสนะที่ แพร่ระบาดอย่างรวดเร็ว ไม่ว่าที่ไหนที่ไหนนะก็ มีความเสี่ยงที่จะ ติดเชื้อโคโรนาไวรัส แต่ว่าที่ที่ปลอดภัยที่สุดเนี่ย นะ ก็คือบ้านของเรานี่แหละนะ บ้านเนี่ยเป็นที่ที่ปลอดภัยที่สุดถ้าเราไปข้างนอก ก็มีโอกาสที่จะติดเชื้อ ถ้าเราออกไปพบเขียวผู้คนนะก็ มีโอกาสที่จะไปแพร่เชื้อให้กับผู้อื่น ในยามนี้เนี่ยไม่มีที่ไหนที่ ปลอดภัยเท่ากับ ที่บ้านของเรา แต่ว่า บ้านเนี่ย มันให้ความปลอดภัยก็เฉพาะกับร่างกายของเรานะ คือทำให้เรามีโอกาสที่จะ ติดเชื้อ หรือมีเชื้อเข้าสู่ร่างกายของเรา น้อยลง แต่เราจะ หาบ้าน ให้กายอย่างเดียวไม่พอนะ ต้องมีบ้านให้ใจด้วย เพราะตอนนี้ สิ่งที่เป็นอันตรายต่อเราไม่ใช่มีเฉพาะ เชื้อโคโรนาไวรัส เท่านั้น แต่ยังมี สิ่งอื่น อีกเช่นความเครียด ความวิตกกังวล ความกลัว ความหดหู่ความท้อแท้ อาจจะรวมถึงความโกรธ สิ่งเหล่านี้เนี่ย มันบั่นทอนจิตใจของเรา และความทุกข์เหล่านี้เนี่ยตอนนี้ก็ แพร่ระบาดไปอย่างกว้างขวางเหมือนกัน ไม่ใช่แค่ เชื้อโคโรนาไวรัสเท่านั้น เพราะฉะนั้นเนี่ย นะ เราจึงไม่ควร นะ พาตัวมาอยู่ที่บ้านเท่านั้นนะแต่ว่าจำเป็นที่ต้อง พาใจเนี่ย มาอยู่บ้านด้วย นะ บ้านของกายเนี่ยมันก่อด้วยอิฐสร้างด้วยปูนนะ แต่บ้านของใจคืออะไรนะบ้านของใจคือธรรมะ คือความสงบ คือสติคือสมาธิ เพราะฉะนั้นเนี่ยในยามเนี่ยขณะที่เรา พาตัวเรามาอยู่บ้าน นะก็ อย่าเพิ่งพอใจเท่านั้น เพราะหลายคนอยู่บ้าน ก็จริงเชื้อไม่ได้ มารบกวนร่างกายก็จริงแต่ว่าใจทุกข์มากเลย อันนี้เพราะว่า ใจไม่มีบ้านอยู่ ใจเหมือนคนไร้บ้าน ออกไป สัมผัสกับความคิดปรุงแต่งต่างๆนานา ไหลไปอดีตบ้างลอยไปอนาคตบ้าง เวลานึกถึงอดีตก็ นึกถึงวันที่เคยมีความสุข เคยไปเที่ยวเคยมีอิสระเสรีที่จะไปไหน พอคิดแบบนี้เข้าก็รู้สึกเป็นทุกข์กับปัจจุบันทนสภาพปัจจุบันไม่ได้เพราะว่า ต้องอยู่บ้าน พอใจลอยไปอนาคต นะ ก็ คิดถึงความไม่แน่นอน นะที่เกิดขึ้น เรื่องเศรษฐกิจเรื่องรายได้เรื่องอาชีพ ใจก็ห่อเหี่ยวเครียดวิตกกังวล อันนี้เป็นเพราะว่าใจนี่ไร้บ้านนะ ในยามนี้เนี่ยเราต้อง ไม่เพียงแค่พาตัวมาอยู่บ้านเท่านั้น ต้องพาใจนะมาอยู่บ้านด้วย ก็คือพาใจมาอยู่กับความ สงบพาใจมาอยู่กับความรู้สึกตัวพาใจมาอยู่กับปัจจุบัน นะ วิธีหนึ่งที่จะช่วยให้เรานะมีใจ มีบ้านให้กับใจได้เนี่ย ก็คือการนะทำความสงบเจริญสติ ภาวนา ก็เลยเช้านี้ก็อยากจะเชิญชวนนะทุกท่านได้นะมาลองนะภาวนาด้วยกันนะ ก็ทำง่ายๆนะ ลองเราทุกท่านก็ลองหลับตาพริ้มนะ ยิ้มน้อยๆ ทำกายให้ผ่อนคลาย เรารู้ถึงความผ่อนคลายที่ เกิดขึ้น เริ่มต้นตั้งแต่ที่ศีรษะใบหน้า ผ่อนคลายกล้ามเนื้อทุกส่วนที่ใบหน้า ถ้ารู้สึกว่าหน้านี่คิ้วขมวดก็ค่อยๆคลาย คิ้วให้ ผ่อนคลาย คลายกล้ามเนื้อทุกส่วนบนใบหน้าคงเหลือแต่เพียงรอยยิ้มน้อยๆ รู้สึกความผ่อนคลายที่ต้นคอ หัวไหล่ ไล่ลงมาที่แขนและมือทั้งสองข้าง รับรู้ถึงความผ่อนคลายที่ หน้าอก ช่องท้อง ไล่ลงมาจนทั้ง ถึงที่ต้นขาหน้าแข้งและปลายเท้า เมื่อกายผ่อนคลายแล้วก็ลองหายใจสบายๆน้อมจิตมาที่ลมหายใจ รับรู้ถึงลมหายใจที่เข้าและออก แค่รับรู้เบาๆ ไม่ต้องถึงกับเอาใจเนี่ยไปแนบแน่นอยู่กับลมหายใจ เวลาใจเข้าก็รู้สึกถึงลมหายใจที่เคลื่อนเข้ามาสู่ร่างกายของเรา เมื่อลมหายใจออกก็รับรู้ถึงลมหายใจที่เคลื่อน ผ่านร่างกายของเรา สู่โลกภายนอก ไม่ต้องถึงกับ ไปเก็บรายละเอียดขณะที่ลมเคลื่อนผ่าน ส่วนต่างๆของร่างกายก็ได้นะ แค่รู้สึกก็ว่า มีลมเข้า มาในร่างกายของเราจนถึงช่องท้อง แล้วสักพักลมก็ เคลื่อนออก อาจจะกระทบปลายจมูกเราเบาๆก่อนที่จะ สู่โลกภายนอก ระหว่างนี้ก็ให้เรา น้อมจิตนะมาอยู่กับกาย บางครั้งอาจจะมีความคิดนึกผุดขึ้นมา ก็ให้รู้ทัน เราเพียงแต่รู้ทันความคิด ที่ผุดขึ้นมา โดยที่ไม่ต้องไปพยายามผลักไส ผลักดันความคิดนั้นออกไป แล้วก็ไม่ต้องถึงกับไปบังคับจิตไม่ให้คิด เช้าวันนี้นะเราได้ยินได้ฟังได้เห็นได้อ่านเรื่องราวใดๆจะน่าสนใจแค่ไหนก็วางไว้ก่อน เราจะมีภารกิจ มีกำหนดนัดหมายกับใคร ในเช้านี้บ่ายนี้ก็วางไว้ก่อนเช่นเดียวกัน วางเรื่องราวที่ผ่านไป แล้วก็อย่าเพิ่งคิดคำนึงถึงสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้น แม้ว่าจะเป็นงานการที่สำคัญแค่ไหน เพียงแค่น้อมใจเนี่ยมาอยู่กับลมหายใจ อยู่กับลมที่เข้าและออก รู้สึกตัว ขณะที่มีลมเคลื่อนผ่านเข้ามาในร่างกายของเรา มันอาจจะมีความคิดบางความคิดผุดขึ้นมา และใจเราก็เผลอแวบไป หมกมุ่นอยู่กับความคิดนั้น ไม่เป็นไร รู้ตัวเมื่อไหร่ก็พาใจกลับมา ให้ถือว่าช่วงเวลานี้เนี่ย เราจะพาใจกลับบ้าน กลับมาอยู่กับกาย กลับมาอยู่กับ ลมกลับมาอยู่กับปัจจุบัน โดยมีลมหายใจเนี่ย เป็นตัวช่วยเป็นตัวเชื่อม ใหม่ๆใจก็ไม่ค่อยอยู่กับ ลมหายใจหรืออยู่กับกายเท่าไหร่นะไม่เป็นไร ก็จะแวบไปโน่นแวบไปนี่ซึ่งส่วนใหญ่ก็หนีไม่พ้น ไหลไปอดีตลอยไปอนาคตบ้าง เขาจะไปไหนก็ไม่ว่านะแต่ว่าเราก็ชวนให้เขากลับมาไวๆ เมื่อใจมารับรู้ลมหายใจ ก็เท่ากับว่าใจนี่ได้กลับมาบ้านแล้ว และบ้านนี่แหละนะที่จะนำความอบอุ่นความสุข ความผ่อนคลายแม้กับใจ ถ้าใจอยู่บ้านอย่างเนี้ย ความเครียด ความวิตกกังวล ความเศร้า ความขุ่นมัว ความหงุดหงิดก็จะเกิดขึ้นได้ยาก ต่อเมื่อใจเนี่ยออกจากบ้าน ออกจากลมหายใจ ออกจากกายนี้ หรือออกจากปัจจุบันเนี่ยตรงนั้นแหละ วินาทีนั้นแหละที่ ความทุกข์จะเกิดขึ้นกับใจ เหมือนกับถ้าเรา พาตัวเราออกจากบ้าน ออกไปเจอผู้คน ไปชุมนุม ที่ที่มีคนเยอะๆก็เสี่ยงที่จะติดเชื้อ แต่ถ้าเราพาตัวมาอยู่บ้าน ร่างกายเราก็ปลอดภัยใจเราก็เหมือนกัน พาใจกลับมาบ้านนะ แต่ว่าเขาก็อาจจะ ยังเผลอ ที่จะหนีออกจากบ้านไป ไปจมอยู่กับความคิดเกี่ยวกับอดีตเกี่ยวกับอนาคต แล้วก็พลอยเกิดความวิตกกังวล เกิดความหดหู่ แต่ก็ไม่เป็นไรยังไม่สายนะให้เรารู้ทัน อะไรที่รู้ทันว่าใจเผลอไปแล้วคือสติ สติก็จะพาใจกลับมาอยู่กับลมหายใจ กลับมาอยู่กับกาย กลับมาอยู่กับปัจจุบัน นั่นแหละ ใจมีบ้านแล้วใจกลับบ้านแล้ว พาใจกลับบ้านบ่อยๆนะ แต่ก็ต้องระวังนะอย่าทำให้บ้านกลายเป็นคุก บ้านนี่กลายเป็นคุกเมื่อ ถูกบังคับ ถ้าเด็กถูกบังคับ บ้านก็กลายเป็นคุกถ้าใจถูกบังคับ กายก็กลายเป็นคุกเหมือนกัน บ้านคือที่ที่เรามีอิสระ จะเข้าจะออกจะไปจะมา เมื่อเราหาบ้านให้ใจแล้วก็ต้องให้ใจมีอิสระที่จะ มาจะไปได้นะ อาจจะเผลอออกไปโน่นออกไปนี่อ่ะ เราไม่หงุดหงิดเราไม่ว่าแต่เราจะชวนให้เขากลับมา เพราะว่าบ้านเนี่ย มันเป็นที่ที่ปลอดภัย เป็นที่ที่จะให้ความอบอุ่น ความสงบความเย็นสบายให้กับใจได้ ทำนี้บ่อยๆเนี่ย ไม่นานนะใจก็จะรู้สึก ว่านี่แหละ คือ สิ่งที่ปรารถนา ปรารถนามานานแล้วแต่ไม่เคยรู้ว่าอ้อ พบได้เมื่อใจกลับมาบ้าน กลับมาอยู่กับลมหายใจ กลับมาอยู่กับกายกลับมาอยู่กับความรู้สึกตัว หรือว่ากลับมาอยู่กับปัจจุบัน นะลองทำดูนะ ระหว่างที่ทำก็ลองสังเกตสำรวจ ร่างกายของเราไปด้วยนะว่ามีอาการตึงมีอาการเครียดที่ไหนหรือเปล่า บางทีอาจจะเผลอหน้านิ่วคิ้วขมวด มืออาจจะเกร็งเท้าอาจจะเกร็ง หรือลมหายใจจะถี่สั้น อันนี้เป็นเพราะว่า มีความเครียดเกิดขึ้นที่ใจ อาจจะเกิดจากการที่เราไป บังคับจิตให้แนบแน่นอยู่กับลมหายใจมากเกินไป หรือบังคับจิตไม่ให้คิด ก็ไม่เป็นไรธรรมดานะสิ่งที่เราทำก็เพียงแค่ว่าช่วย นะผ่อนคลายร่างกายส่วนที่ตึง มือที่เกร็งก็คลาย นะขาที่เกร็งก็คลาย ถ้าลมหายใจถี่สั้นก็ลองหายใจเข้าลึกๆหายใจยาวๆ สัก 4-5 ครั้ง แล้วกลับมาหายใจปกติ คราวนี้ถ้าเกิดว่าเราเริ่มได้สัมผัสกับความสงบความผ่อนคลาย เรามีความสุขแล้วเนี่ยก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านได้ แบ่งปันเผื่อแผ่ความสุข ด้วยการ แปลความสุขนั้นเป็นพลังเมตตา ความปรารถนาดี เมื่อเราตั้งจิตแผ่เมตตา ให้กับผู้ที่ กำลังประสบทุกข์ เช่นผู้ที่กำลังเจ็บป่วย ไม่ว่าด้วยโรคใดก็ตาม ขอให้เขาได้ หายจากความเจ็บป่วย ให้กลับมา มีสุขภาพดีดังเดิม สำหรับผู้ที่สูญเสียคนรัก ก็ขอให้เขาได้คลายจากความเศร้าโศก และกลับมา มีความหวังในการดำเนินชีวิต ผู้ที่หิวโหย ก็ขอให้เขาได้กินอิ่ม ผู้ที่มีความทุกข์ใจ ก็ให้เขากลับมามีความผาสุก ผู้ที่มีความรุ่มร้อน ก็ขอให้มีความสงบเย็น ผู้ที่มีความท้อแท้ ขอให้กลับมามีความหวัง ผู้ที่รู้สึกโดดเดี่ยว ก็ขอให้ได้กลับคืนสู่ญาติมิตร ในเร็ววัน ผู้ที่อ้างว้าง ก็ขอให้ได้สัมผัสความอบอุ่น ในอ้อมกอดของ คนรัก และญาติมิตร ขอให้เราแผ่เมตตาความปรารถนาดีไปให้กับผู้ที่ มีความสุขมีความทุกข์ทั้งกายและใจ ไม่ว่าจะเป็น คนใกล้หรือคนไกลชาติใดภาษาใด ในยามที่มีผู้คน ประสบความทุกข์กันทั้งโลก ก็ขอให้เขา ได้กลับมามีความสุข มีความสดชื่นเบิกบาน ขอให้ทุกภัยได้มาลายหายไป แล้วก็ ให้กลับมาร่วมมือช่วยเหลือเอื้อเฟื้อกัน ให้กำลังใจแก่กันและกัน เป็นมิตรให้แก่กันและกันในยามยาก รวมทั้งช่วยเหลือเกื้อกูลเท่าที่มีกำลัง เพื่อให้ทุกคนได้ผ่านทุกข์ พบสุขไปด้วยกัน ขอเรารวมพลังแห่งความเมตตา เพื่อที่จะเปลี่ยนร้ายกลายเป็นดี เปลี่ยนเคราะห์ให้กลายเป็นโชค เปลี่ยนทุกข์ ให้กลายเป็นสุข และสุดท้ายขอให้เราได้ น้อมกลับมา แผ่เมตตาให้ตัวเอง ขอให้จิตใจ ปลอดพ้น จากความเครียด มีความผ่อนคลายมาแทนที่ ขอให้ความกลัวนะมาลายหายไป ขอให้ความเกลียดและความโกรธ อย่าได้เผาลนหรือบีบคั้นจิตใจ ไว้ในใจมีแต่ความสงบมีสติความรู้ตัว มีความเมตตากรุณา พร้อมจะให้อภัย ไม่เพียงแต่เห็นแต่สิ่ง เลวร้าย หรือว่าสิ่งที่เป็นลบ ขอให้เราได้ เปิดใจมองเห็น สิ่งดีๆงดงาม ให้ความหวังชุบชูกำลังใจ รวมทั้งสามารถที่จะเปิดใจรับความสุขที่มีอยู่รอบตัวเรา ตลอดเวลา ขอให้จิตใจนั้น มีความหวัง มีความมั่นใจ ว่าจะสามารถผ่านพ้นเหตุการณ์นี้ไปได้ และเป็นมิตร ช่วยเหลือเกื้อกูลผู้อื่น ทั้งที่อยู่รอบตัวและอยู่ไกลตัว ให้ช่วยกันผ่านพ้น ความทุกข์ไปได้ด้วยดี จากนี้ไปอาตมาก็อยากจะให้พรทุกท่านนะ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพดีมีพลานามัย นะ ไวรัสไม่กล้ำกลาย อันตราย ไม่แผ่วพาน ขอให้เป็นสุขเกษมสาร การงานราบรื่น นะ ชีวิตชื่นบานสดใส และขอให้เจริญในธรรม ยิ่งขึ้นยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยกันทุกคนเทอญ ขอถือว่าให้ถือว่าเป็นพรสำหรับ เทศกาลสงกรานต์ในปีนี้ ให้ร้ายกลายเป็นดี ให้ทุกข์กลายเป็นสุข และเคราะห์กลายเป็นโชค ขอเจริญพร